มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้นักข่าวพลเมืองจังหวัดยะโสธรพาคุณผู้ชมไปที่โรงพยาบาลยะโสธรค่ะไปดูกระบวนการในการทําให้ครูและผู้ดูแลบุคคลพิเศษสามารถที่จะทําให้บุคคลเหล่านี้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะเจิตามไดลย เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำนักงานสาธารณาสุขจังหวัดยโสธรร่วมกับโครงการอารุณไทยเพื่อบุคคลพิเศษและกลุ่มจิตเวชโรงพยาบยาลยโสธรจัดกิจกรรมเสริมสร้างพลังผู้ให้การศึกษาและดูแลบุคคลพิเศษเพื่อให้คำปรึกษากับผู้สอนและผู้ดูแลบุคคลพิเศษในการพัฒนาสภาวะทางอารมณ์การที่เรามาช่วยให้ครูให้ผู้ดูแลให้ผู้ปกครองเนี่ย เข้าใจว่าอารมณ์ที่เราของเราที่เราใช้ในแต่ละวันมันมีความสําคัญแค่ไหนเราก็ต้องให้เขาเปิดใจรักมันให้ได้ก่อนว่าอารมณ์มันสําคัญยังไงกับตัวเรากิจกรรมการใช้งานศิลปะ งานหัตถกรรมกิจกรรมการเคลื่อนไหวรวมถึงการแลกเปลี่ยนผ่านประสบการณ์ชีวิตของตนเองถูกจัดเรียงลำดับขั้นตอนเพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้รับการชี้แนะแนวทางที่จะนำไปสู่การพัฒนาสภาวะอารมณ์ของตนเองได้อย่างเหมาะสมดอนแรกคือเป็นวันเปิดใจ เปิดอารมณ์ของเขาโดยผ่านกระบวนการผมให้เขาได้ทํางานศิละปะมันดาลา่าได้ถ่ายทอดทั้งมันดาล่าที่เป็นรูปแบบและมันดาล่าที่อยู่ในธรรมชาติไปหาเก็บใบไม้ดอกไม้มาทําให้เขาได้รู้ว่าเวลาเขาทามันมีความแตกต่างของกระบวนการยังไงแล้ววันที่สองที่เราจะพยายามให้เขายอมรับมันให้ได้ว่าเขาเนะี่ยมีอารมณ์ยังไง ือให้เขาได้เปิดใจไม่พอก็ต้องให้เขายอมรับด้วยนะว่าเขาก็เป็นคนอย่างนี้ยเขาก็มีอารมณ์โมโหมีอารมณ์โกรธอารมณ์อิดมันไม่ได้ผิดแต่เขาจะถ่ายทอดคือเขาจะบอกเด็กเหล่านี้ได้ยังไงซึ่งเราหวังว่าวันที่3มเนะี่ยเขาจะเข้าใจอารมณ์ตัวเองแล้วจะรับมือกับมันได้เราอยากจะไม่มีช่องทางนี้บอกด้วยการสื่อสารการ,ปรเป็นเราถ้าเกิดว่า ร่วมมือจากหลายหน่วยงานในครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกฝ่ายจะร่วมกันสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ขึ้นร่วมกันเพื่อให้เป็นพื้นที่ของความเกื้อกูลที่จะร่วมกันพัฒนาอารมณ์ของตนเองสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนสามารถพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพของตนเองและดูแลบุคคลพิเศษได้อย่างมีพลังด้วยความรักและเข้าใจนักข่าวพลเมืองจังหวัดยโสธรรายงาน